ไป let's go ผมรู้วิธีเอาหมดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เลยแค่อยากเอาเฉยๆ คือผมแค่อยากได้ pressure แต่ผมต้องไปทำ2เกมก่อนแต่ผมว่าเกมที่2ก็ดีอยู่นะไอ้แบบนั้น โอเค มา อย่างแรกเราก็ต้องไปหาโค้ดใช่ไหม โค้ดแรกไปหาโค้ดแรกกัน กระดาษปรากฏแล้ว มันต้องเอา Mega Token 2อันก่อน คือมาจาก SpongeBob Tower Defense แล้วก็ไอ map วิ่งได้ไป Untitled Game โอเค อันที่2 34ใช่ไหม34เป็นโค้ดที่2โอเค นี่ อันต่อไป 4 35 โอเค อันสุดท้ายที่ไหนนะจำไม่ได้ไปดู YouTube แป๊บนึง นี่อันสุดท้าย13 1โอเคจดโน้ตไว้หมดแล้วไป ถึงเวลาขึ้นเรือ นี้ใช่ไหมจำไม่ได้ เราต้องเข้าไปทางนี้ นี่แล้วก็เอาโค้ด นี่โค้ดใส่เข้าไปแป๊บนึงนะขอดูโค้ดก่อน เรียบร้อย โอ้ my god ของ you now spawn repeat code โอเค นี่ แล้วเราก็ต้องน่าจะไปห้อง28เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน33 28 19 แล้วก็16โอเค ก็มา let's go ตอนแรกก็ต้อง เอาละผมจะถ่ายโมเมนต์ที่เจอหรืออะไรช่าง อ้าวไงพี่ชาย คือตอนแรกผมทำได้ในการตายที่โง่ที่สุด คือผมไม่ดูหลังแล้วแบบประตูมัน คือมันเป็นรูอ่ะ มันเป็นหลุมใช่ไหมแล้วผมก็ตกลงไปตาย โอ้โห เยี่ยมไปเลย เอา โดนเล่น ผมโดนเกียน พี่ชายเอางี้เหรอ เอ้า โอ้โห กูยังไม่ได้ฮิวเลย กูโดนเกียน อย่าเล่นผมอีกนะพี่ชายโอ้โห แล้วพี่ชายโผล่มาจากไหน โยโยโย เนี่ยก็ได้ ห้องต่อไป โอเคไม่ไกล โอ้พี่ชายเข้าตู้ โอเคมา หา มอสโค้ดกันนะครับ
Made of concrete and steel, standing in the darkness. Behold the creature.
โอเคแล้ว
Behold.
โย่พี่ชายรอ ดูท่าดิห้องต่อไปขอดูก่อน โอเค อีกไกล ไม่ต้อง โอ้ห้องนี้เสียโค้ดละ นี่ไงโค้ด ผมไม่ค่อยหวังตังค์เท่าไหร่นะเพราะว่าผมอยากได้ ไอ้ Mega Token มากกว่า โหอย่างเร็วอะ ฮ่าฮ่าฮ่า อ๋อพี่ชายหนีไปซ่อน ห้องนี้เห็นยูทูบเบอร์เขาโดนพี่ชายเขาตบรัวๆ อ๋อพี่ โอเค ห้องที่เท่าไหร่ละโอเคใกล้แล้วครับ ถึงแล้ว เจ๊ เอา โอ้อะไรวะ โอเค โอ้
I ran for dear life.
เฮ้ย เสียงเกเบียว เกเบียวอ๋อ เสียงเกเบียวเสียงเกเบียว
On all fours, I ran for dear life. The ground crumbles around me. It turned and stared at me. Sprinting on all fours, I ran for dear life.
เชี่ย เสียงเกเบียวเสียงเกเบียว
The ground crumbles around me.
โอเคได้ละ
It turned and stared at me.
ไปกันพี่ชาย โอเค ห้องต่อไปผมโอ้ ไม่กูโดนอีกแล้วโอ้
You really suck at this, huh?
บรา โดนด่า ผมมีเกิดใหม่อยู่โอ้ตายอย่างโง่อะตายโง่อีกเลยไม่ยอมดูนะ ไม่เป็นไร
Back into the fire you go.
โอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะนั้นเอิร์ธมูเดอร์1000ป่ะ โอเค อย่างโง่อีก โหตายโง่มากห้องนี้ห้องตายโง่เลย โอ้ไม่ ชิต โอ้โห กดไม่ทันนะโอ้อะไรวะ เป็นโปสเตอร์เลย ขอใส่รหัส โชคดี เดี๋ยวนะนี่คือห้องที่10ใช่นี่น่าจะเป็นห้องที่10โค้ด
Something with me. As I examined my surroundings, there was something with me. Gaining my bearings, I examined my surroundings. There was something.
โอเคโอ้โหวาร์ปมาตรงนี้เลย เอาหมดอะ โอ้อะไรวะอีกแล้ว กูโดนเกี้ย โอเคอันสุดท้าย
The hatch opened. Take my hand, it said. And I obliged.
ครบแล้วพี่ชายเราครบแล้ว โย โว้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  ใช่ต้องการออกซิเจน ผมต้องการออกซิเจนด่วนๆ อ่ะ โอ้โน เอออยาอยาอยา อ่าเกือบไปละ เร็วเปิดประตู โอ้โนออกซิเจนออกซิเจนออกซิเจน เออชิบหายแล้ว อ๋อเกือบ เออ ลาก่อน เราคงไม่ได้เจอกันอีกแล้วพี่ชาย ขอให้เจอกันในเดือนฮันหน้าแล้วกันหรือว่าใน บ๊ายบาย อ๋อไม่ได้เจอพี่ชายเหรอ เย้ได้ Mega Token แล้วสรุปเด้งออกเน็ตกากโอ้โหทุบคอมเลยเว้ย นี่ผมตายแค่2รอบเองนะ ใช่ไหม จำไม่ได้แล้ว โอ้โหทำไมมันเหมือนโอ้มันมืดมาก โอ้ มืดโคตร ผมว่ามันน่าจะเป็นที่กราฟิกผมนะ ตรงนี้แหละที่สามารถได้ปลาดีๆได้ใน map fish เพราะนี่มีแต่ fish อะไรวะ ลาไปฉัน โว้ว มันแบบ Backroom เลยนี่หว่า มันเหมือนใน Backroom เลยอะ โว้
Take my hand.
Take my hand อ้าว skin ที่ไม่โหลดเหรอครับ เยี่ยมได้แล้ว Take my hand congratulations my god เย้ ได้ละ ก็ เจอกันแค่นี้แหละไปละ